Rov
ไปกันไอ้น้อง ไปกันไปกันไอ้น้อง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋ยวพี่แบกเอง
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ฮ่า ฮ่า ย่า ฮ่า อยู่ด้วยกันก่อน
มาเริ่มเต้นรำกัน
เฮ้ย ฮ่า
First blood.
โหดเกิน
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
ไก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy
อดีต
ขอโทษ
ultimate.
เป็นเพียงความฝัน
ด้วย ใจเย็นๆเราชนะได้
พรุ่งนี้ยังคงต้อง
Enemy
นะ
ไปต่อ
double kill. Shut down.
Dragon and Slayer have appeared.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คน หนึ่ง
Dragon has been defeated.
ไม่ใช่อาวุธสังหาร ฮ่า
ว้าว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ฮ่าไก
You have defeated an enemy.
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไป
ถอย ระวัง Dark Slayer ให้ที
บุกทะลวง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ย่า
วีคพร้อมแล้ว
ไร้ตัวตนไร้ย่า ฮ่าไก
An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูก
Enemy double kill.
ที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
An enemy has been defeated.
รวมตัว
You have defeated an enemy. Enemy onslaught.
รวมตัว
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
มาเริ่มเต้นรำกัน
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ลุยแล้วนะ
เคลียร์คริปเลนมังกรที
You have
บุกทะลวงเสร็จฉันละ
enemy bloodbath. Double kill.
Dark Slayer ยังไม่เกิด Dark Slayer ยังไม่เกิด
เฮ้ยอยู่ด้วยกันก่อน ฉันรู้ว่าความตายเป็นยัง ไง
Dragon and Slayer have evolved.
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว วี พร้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เคลียร์ creep เลนมังกรที
Dark Slayer has been defeated.
ดาบของฉัน มันเปล่งประกาย เฮ้ย ย่า
Dominating.
Holy Dragon has been defeated.
รวมตัว
สักวันหนึ่ง
ถอย Dark Slayer ออกมาแล้ว
ความทรงจำกลับมาให้ได้
An ally has been defeated.
ทั้งหมดนี้
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
หนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำย่า
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
อยู่ด้วยกันก่อน
Ultimate.
Nice assisting.
โจมตีป้อม ศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังเสร็จฉันละ
Defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ถอย ถอย
เอาไปกิน
Dark Slayer ยัง Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
ไง
วีคยังไม่พร้อม
ย่า
You have been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
ดาบของฉัน มันเปล่งประกาย
วีคยังไม่พร้อม
ย่า
skill ultimate พร้อมแล้ว วีคยังไม่พร้อม
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ไง
โจมตี
ฉันละ
โวคัส
ฮ่า
You have defeated an enemy.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
ถอย ถอย
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ลุยแล้วนะ
An enemy has been defeated.
รวมตัว
You have defeated an enemy. Onslaught.
Infinite Slayer has appeared.
โจมตีโจมตีบ้านศัตรู เลย
You have been defeated.
Final battle.
Onslaught. Victory!